สวัสดีค่ะบูเองนะคะ เจ้าของแบรนด์ตัวชิดะคอลลาเจนนะคะ วันนี้นะคะบูก็จะมาบอก trick ของการกินชิดะคอลลาเจนทำยังไงให้เห็นผลไวคูณ 10 เท่าเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่พี่ๆเนี่ยทักกันมาว่าสนใจสนใจเนี่ยก็ถามอย่างเดียวเลยว่ากินยังไงทำยังไงให้เห็นผลเร็วคะวิธีการก็คือตัวบูเองเนี่ยจะกินคู่กับตัว วิตามินซีนะคะ เป็นวิตามินซียี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าที่บูเลือกกินตัวซีวิตเนี่ยเพราะว่าชอบรสชาติมันด้วยก็เลยเอามากินคู่กันเลยแล้วก็ง่ายดีนะคะ เป็นการกินที่แบบผสมน้ำนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ถามว่าเอ้ยเราต้องกินแบบผสมน้ำหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะ เราแนะนำให้กินเป็นแบบเม็ดนะคะ คือกินวันละ 2 เม็ดหรือว่า 2-4 เม็ดก็ได้แล้วแต่ว่าสูตรที่บูกินนะคะ คือถ้าช่วงไหนที่บูแบบว่าไปออกแดดตากแดดแดงมากๆเลยนะคะ ก็จะกินแบบเช้าไปเลย 4 เม็ดก่อนนอนเนี่ยก็จะกินอีก 4 เม็ดแต่ว่าคนอื่นไม่ต้องกินเหมือนบูก็ได้นะคะ แต่ที่บูกินเนี่ยเพราะว่าบูรู้สึกว่ายิ่งกินเยอะมันก็ยิ่งดี แล้วเราก็มีการคำนวณอัตราส่วนในการกินแล้วนะคะว่าในการกินถึง 8 เม็ดเนี่ยก็ไม่ได้เกินโดสที่โรงงานสารสกัดเนี่ยแนะนำนะคะ หรือว่าตัวเวลาที่เรากิน 8 เม็ดเนี่ยก็ไม่ได้เกินที่อย.กำหนดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครศึกษามาดีๆ จะรู้ว่าสารสกัดเนี่ยเรากินได้ค่อนข้างเยอะเลยในบางตัว เช่นตัวคอลลาเจนเนี่ยเรากินได้เป็นหมื่นมิลลิกรัมถูกไหมคะ หรือว่าตัววิตามินซีเราก็กินได้เป็นร้อยเป็นพันมิลลิกรัมเลยต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นการกินชิดะคอลลาเจน 8 เม็ดต่อวันเนี่ยไม่ได้เกินโดสแน่นอน แต่ว่าถ้าคนอื่นที่กินแบบทั่วไปเลยนะคะ กินแค่ถ้าอยากแบบเห็นไวติด speed เลยนะคะ กินแค่วันละ 4 เม็ดก็พอนะคะ ซึ่งใครจะแยกกินเป็นเช้า 2 เย็น 2 หรือว่าถ้ากินตามสูตรที่บูกินก็คือกินก่อนนอนนะคะ 4 เม็ดด้วยการกินคู่กับตัววิตามินซีนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินคู่กันกับตัวนี้ ซึ่งตัวขวดซีวิตเนี่ย ถ้าเราเห็นคือน้ำส้มมันจะค่อนข้างเต็มขวดเลยบูก็จะเทหรือกินนิดนึง เพื่อให้มันมีพื้นที่ในการที่จะเขย่านิดนึงนะคะ แล้วก็แกะตัว ชีดาใส่เข้าไปนะคะ 4 เม็ดเลย นี่นะคะ แกะเข้าไป ตัวชิดะคอลลาเจนเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีสารสกัดถึง 16 ชนิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติของมันก็จะมีรสความเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง เพราะว่าตัววิตามินซีเองเนี่ยก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ หรือว่าสารสกัดจากพวก grape seed นะคะ หรือ rosehip เนี่ยก็จะมีรสชาติ แล้วก็สีของมันเนี่ยจะไม่ใช่เป็นสีแบบว่าขาวเหมือนแป้งนะคะ จะมีสีของสารสกัดอยู่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีแบบว่าบางอันเป็นสีชมพู เป็นสีแบบว่า เปลือกของตัว grape seed หรือของเปลือกองุ่นนะคะ พอใส่เข้าไปครบแล้วนะคะ เราก็ทำการเขย่านะคะ นี่นะคะ พอมันมีพื้นที่ให้เขย่าได้นะคะ ก็จะทำให้เขย่าได้ดีขึ้นนะคะ นี่แล้วก็ละลายได้ง่ายขึ้น ถ้าใครเห็นเนี่ยมันก็จะเป็น ละลายแบบ เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็กินได้เลย จริงๆไม่จำเป็นจะต้องกินคู่กับซีวิตก็ได้นะคะ กินคู่กับน้ำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือที่ให้กินคู่กับวิตามินซี เพราะว่าตัววิตามินซีอะค่ะ จะมีส่วนช่วยในการที่ทำให้การดูดซึมเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตัววิตามินซีเองก็จะมีงานวิจัยที่ช่วยในเรื่องของทำให้คอลลาเจนเนี่ยดูดซึมได้เร็วในลำไส้นะคะ เพราะฉะนั้นบูก็เลยเลือกที่จะกินตัวชิดะคอลลาเจนนะคะ คู่กับวิตามินซีค่ะ อยากผิวขาวสวยใสวิบวับวิบวับแบบนี้ อย่าลืมกินชิดะคอลลาเจนนะคะ
เพลงผมฮิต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 เยอะจนผมปวดขมับ Man, she loves my drip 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 drip.